พระเจ้าตากสำคัญอย่างไรเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดอ่อน เพราะท่านถูกราชวงศ์จักรีแย่งเอาบัลลังก์ไป เพราะฉะนั้นพวกที่เกลียดราชวงศ์จักรีก็บอกเจ้าตากดีวิเศษทุกอย่าง บ้าก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้เป็น ส่วนพวกเป็นฝ่ายจักรีก็บอกว่าพระเจ้าตากทีหลังเลอะเทอะทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมต้องฟังหูไว้หู สำหรับผมแล้วเนี่ย คุณวิเศษพระเจ้าตากคือ ท่านสามารถยึดเอากรุงศรีอยุธยาคืนได้เป็นแห่งแรก นี่ท่านฉลาดมากเพราะตอนนั้นมันตั้งมันหลายก๊กเลยนะ ท่านไม่ได้ไปตีก๊กอื่นก่อนท่านตีอยุธยาเลยไล่พม่าไปก่อนเลยและประกาศอิสรภาพเลยเพราะฉะนั้นเราเสียอิสรภาพไปเพียงครึ่งปีนะ แล้วกรุงแตก ตอนสงกรานต์ ยี่สิบแปดธันวาท่านยึดได้แล้วครึ่งไม่ถึงครึ่งปี ต้องชมท่านมากท่านเก่งมากนะท่านไปต่อเรืออยู่ที่เมืองจันทบูรณ์ ได้เจ๊กได้ยนต์เป็นพวกเยอะแยะเลยก็ตีแตกนี่ต้องเป็นคุณคุณวิเศษของท่าน และเมื่อท่านตีแตกแล้วเนี่ยท่านตีทุกก๊กแตกหมดเลย นี่ก็ต้องชมความสามารถของท่าน อันนี้ท่านถือว่าท่านเป็นวีรบุรุษไม่แพ้พระนเรศวรมหาราชแต่พระนเรศวรมหาราชนั้นได้เปรียบท่าน พ่อเป็นกษัตริย์มาก่อนแล้ว พ่อท่านเป็นเพื่อนกับบุเรงนองมาด้วยอะไรด้วยแล้วท่านก็เป็นกษัตริย์ไปเติบโตที่เมืองพม่ามาท่านรู้เรื่องดีท่านท่านได้เปรียบพระเจ้าตากเยอะพระเจ้าตากนี่เป็นลูกจีน ทำราชการ เป็นเพียงยกระบัดเมืองตากแล้วพอเจ้าเมืองตายก็ได้เป็นเป็นเจ้าเมืองตากสงครามยกมาอยู่ที่อยุธยาทำความดีความชอบก็ให้เลื่อนเป็นเจ้าเมืองกำแพงเพชรแต่ไม่ได้กลับไปที่กำแพงเพชรหรอกแต่ตามประวัติ ที่พระเขียนนั้นท่านเป็นเจ้าเมืองกำแพงเพชรภาษาบาลีเขียนว่าท่านเป็นเจ้าเมืองวชิรประการแต่สำหรับคนทั่วไปก็ถือท่านเป็นเจ้าเมืองตากก็เรียกว่าตากสินเจ้าเมืองตากมีหลายคนแต่คนนี้ชื่อชื่อตากที่ชื่อสินเนี่ยได้ยึดอำนาจได้แล้วในพระราชพงศาวดารเขียนว่าท่านฝัน ว่าพระอดีตมหาราชมาไล่ท่านไม่ท่านอยู่ที่อยุ